มีคนสอบถามกันเข้ามาว่าถ้าอยากจะฝากประจำแต่ไม่ต้องเสียภาษีเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้ครับคลิปนี้เราจะมาทำความรู้จักกับบัญชีเงินฝากประจำรายเดือนแบบปลอดภาษีครับซึ่งไอ้เจ้าตัวดอกเบี้ยที่คุณได้รับนั้นไม่ต้องเสียภาษีเลยครับแต่มีเงื่อนไขนิดนึงนะครับว่าคุณจะต้องทำการฝากเงินทุกๆเดือนเป็นจำนวนเท่าๆกันตลอดอายุของสัญญาครับซึ่งโดยส่วนใหญ่ทางธนาคารก็มักจะกำหนดเอาไว้ไม่ต่ำกว่า 24 เดือนครับแล้วถ้าเกิดมีการฝากเกินกว่าจำนวนครั้งที่กำหนดซึ่งแต่ละธนาคารก็มักจะกำหนดเอาไว้ว่าต้องไม่เกิน 2 ครั้งนะครับถ้าเกิน 2 ครั้งจะไม่ได้รับดอกเบี้ยตามที่ธนาคารประกาศและดอกเบี้ยที่ได้นั้นก็อาจจะไม่ได้รับยกเว้นภาษีด้วยนะครับทั้งนี้ไอ้เจ้าตัวบัญชีเงินฝากประจำแบบปลอดภาษีนี้ก็มักจะกำหนดจำนวนเงินฝากขั้นต่ำเอาไว้ในแต่ละเดือนด้วยนะครับส่วนใหญ่ก็มักจะกำหนดเอาไว้ไม่ต่ำกว่า 1,000 บาทครับการเปิดบัญชีเงินฝากประเภทนี้แต่ละคนเปิดได้เพียงบัญชีเดียวนะครับไม่ว่าจะกี่ธนาคารจะได้เพียงแค่1บัญชีเท่านั้นที่คุณจะได้รับการยกเว้นไม่ต้องเสียภาษีครับและนี่ก็คือสิ่งที่คุณจำเป็นจะต้องรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับบัญชีเงินฝากประจำแบบปลอดภาษีครับ